สวัสดีครับ วันนี้แอดมิน FASTEX จะมาทดสอบนะ ว่าโบออฟวาล์วดีเซลของ FASTEX เนี่ย จะมีลมรั่วไหม เห็นหลายคนกังวลคิดมาก แล้วก็ผู้รู้พวกช่างผู้รู้ทั้งหลายก็ ชอบคิดว่าโบออฟดีเซลเนี่ยมันใช้ไม่ได้หรอก มันรินเวลา boost เพราะ boost สูงๆมันก็จะรินลมรั่วออกอะไรเงี้ยแต่ก็จะ test โดยใช้เหมือนวิธีการใช้งานจริงก็คือจะเอาลมอัดปากที่เทอร์โบเลยนะครับ นี่นะ อันนี้จะเป็นลมถังลมนะ แล้วก็จะมีเกจวัด boost เกจวัด boost นี่จะเป็นบาร์ก็ 1 บาร์ประมาณ 15 ปอนด์ 2 บาร์ก็ 30 ถ้ามาแถวๆนี้ก็ประมาณ 45 ปอนด์ แล้วจะเอาน้ำสบู่ฉีดไปที่ตัวโบออฟนะ โอเค เริ่มเลย ไปที่ 40 นะ เอาดู น้ำสบู่ฉีดนะ กดต่อ 40 รั่วไหม ไม่รั่วนี่ ลองดู รั่วไหม ไม่รั่ว โอเคนะ นี่เอาตัว ลมออกแล้วนะ อันนี้ก็ลองดู โอ้ลมยังฟู่อยู่เลยเห็นไหม นี่ไม่ได้ต่อนั่นนะ เป็นไง ก็แสดงว่ากักลมได้ดี ก็ จบนะ คืออย่าไปเทียบกับตัวโบออฟจีนอะไรที่เป็นโบออฟไฟฟ้าอะไรที่เขาขายกันน่ะ ที่มันพันกว่าบาท แล้วก็ไปใส่อย่างนั้นแล้วมันรั่ว ก็ใช่มันรั่วเพราะมันของมันห่วยไง ก็คือถ้าเราทำดีๆอ่ะมันก็ไม่รั่วโอเคไหมมีหลักการ คืออย่าไปเหมาลงว่าโบออฟดีเซลมันจะใช้ไม่ได้ คือมันใช้ไม่ได้เพราะคุณไปซื้อของห่วย นะ ก็คือใครจะสั่ง อันนี้การันตีอยู่ที่ 60 ปอนด์คือ 60 70 80 แบบไปเหอะ มันไม่รั่วหรอก แต่แอดไม่อยากจะยิงแรงกว่าเมื่อกี้ เพราะว่ากลัวท่อเธออะไรมันหลุดเดี๋ยวมันจะมาโดนแอด มันจะเจ็บไง โอเคนะครับ มีอะไรก็ทักมาในเพจ ขอบคุณครับ